รีวิวกำลัง Xavi ทาวตันรวม booster เรียบร้อยนาการอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ แต่ว่าเราสามารถทำตัน หนึ่งร้อยห้า ได้นะครับ ถ้าเกิดลงทีมใช้ position booster เนี่ยแดนกลางนะครับเล่นได้ครบเลยและหนำซ้ำนะครับเล่นเซนเตอร์ก็ได้เนาะค่าพลังเนี่ยโอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับแพ็คนี้คือ สวยทุกตัวจริงๆนะครับเกมรับเนี่ยสวยหมดนะมีเพียงแค่ tackling นะที่อยู่ที่ระดับ แปดสิบแปด เสียดายนะ ถ้าตัวเกมมันให้มาสัก เก้าสิบ ตั้งต้นมาเลยเนี่ยมันก็จะครบเครื่องสวยงามนะในส่วนของความเร็วนะดีนะ kicking power ดี stamina เยอะนะครับ speed ต้น balance ก็ดีนะทำเกมรุกไม่ได้เยอะมาก เลี้ยงบอลครองบอลก็ดีนะเสียดายอย่างหนึ่งนะครับ dribbling ถ้ามัน เก้าสิบ เนี่ยก็จะดีนะแต่ว่ามันก็อย่างว่านะครับได้อย่างเสียอย่างเนาะจ่ายบอลนะครับโอ้โหดีมากนะฮะจบสกอร์ก็ได้นะปั่นโค้งก็ดีนะค่าพลังโดยภาพรวมสวยจัดๆนี่เนี่ยผมจะลองเปรียบเทียบกับร่างเก่าของเขาให้ดูนะครับจะเห็นได้ว่าร่างเก่าเนี่ยจะมีค่าพลังโดนโซนครึ่งบนที่ดีกว่านะอย่างในเรื่องของการทำเกมรุกนะเลี้ยงบอลครองบอลการจ่ายบอลแล้วก็จบสกอร์แต่ว่าค่าพลังส่วนที่เหลือนอกนั้นเนี่ยโอ้โหร่างใหม่จะดีกว่าหมดนะครับโดยเฉพาะเกมรับเนี่ยที่ร่างใหม่ดีกว่าแบบเยอะมากๆนะครับเยอะมากเลยแหละนะเธอถ้าเกิดให้เลือกใช้หนึ่งร่างนะผมก็ยังเชียร์ว่าเป็นร่างใหม่ที่ดีกว่าแบบค่อนข้างเยอะเลยแหละ สำหรับวิธีการเปลี่ยนค่าพลังของ Xavi นะให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ตันหนึ่งร้อยห้านะครับถ้าเราอยากจะตันหนึ่งร้อยห้าเนี่ยเราต้องไปเลือก booster นะคือเสียดายนะถ้าอยากจะได้หนึ่งร้อยห้ามันไปได้ไม่ค่อยหลายสาย ต้องเป็น boost dribbling นะครับถ้า boost dribbling เนี่ยเห็นไหม tackling เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาและเป็นระดับ แปดสิบเก้า เลยเนาะแล้วถ้าเกิดเราลงทีมนะครับใช้กับ boost โค้ชอย่างโค้ชเอซีมิลานนะครับก็หนึ่งร้อยห้าหรือโค้ชเอ่อของบาซ่าเลยนะครับฮันดี้ฟิกเนี่ยก็หนึ่งร้อยห้าเช่นกันนะครับแบบนี้ก็หนึ่งร้อยห้าแล้วสำหรับวิธีการมาเปลี่ยนค่าพลังให้มันสวยๆขึ้นนะครับเราสามารถปรับลดในส่วนของ passing ออกไปได้นะมันเยอะไปนิดนึงนะครับแล้วเราก็ไปเพิ่ม defense นะแบบเนี้ยนะเพราะว่ามาในตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ เนาะก็ defense มันต้องตึงๆนิดนึงนะครับแบบเนี้ยก็จะสวยนะครับได้หนึ่งร้อยห้าเท่าเดิมนะคือต้องบอกก่อนว่า Xavi น่าเสียดายมากนะครับค่าพลังของเขาเนี่ยปรับได้ไม่หลายสายถ้าจะถ้าเราอยากจะได้หนึ่งร้อยห้าเนาะไปได้ไม่ค่อยหลายสายแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสด้าน overall นะครับเน้นการใช้งานจริงเนี่ยถ้าอยากจะเวร้อยสี่นะครับถ้าร้อยสี่เนี่ยหูไปได้หลายทางนะคืออย่างเช่นว่าเราอาจจะลด defense อย่างเงี้ยนะครับนี่เหลือสิบสี่นะครับแล้วก็ไปเพิ่มในค่าพลังส่วนอื่นๆนะครับอย่างเช่นว่าเออลดเออ passing ออกอีกนิดนึงก็ได้แล้วเราไปเพิ่มในส่วนของ dexterity แบบเนี้ยนะครับให้มันกลายเป็นเจ็ดไปเลยนะแบบนี้จะได้balance เก้าสิบ ขึ้นมาเนาะก็อย่างนี้ก็ได้นะหรือถ้าเกิดใครที่เอออยากจะปรับ way อื่นเช่นว่าเน้นความแข็งแกร่งเนี่ยอย่างเช่นว่าเราลด defense แบบเมื่อกี้นะครับแล้วก็ไม่ได้เพิ่ม dexterity นะมาเพิ่มอากาศยานแบบเนี้ยก็ได้นะครับคือถ้า way ร้อยสี่เนี่ยไปได้หลายสายสำหรับแพ็คนี้สามคนร้อยห้าหมดยังไงก็น่าสนใจถึงแม้ว่า Xavi ไม่มี skill พิเศษแต่ร่างนี้ค่าพลังโหมบอกเลยว่าสวยจัดจัด